ในวันที่ราคาทองคำขึ้นไปสูงมากนะครับ เราสามารถแบ่งพอร์ตออกมาซื้อแท่งเงิน 1 กิโลกรัมของ Bowin Silver แบบนี้ได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ครับที่สามารถป้องกันภาวะเงินเฟ้อได้ มีราคาประกาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ มีราคารับซื้อ มีราคาขายออก ราคามีการขึ้นลงเคลื่อนไหวตาม Silver Spot เช่นเดียวกับ Gold Spot ของทองคำแท่งเลยครับ ผลิตจากเม็ดเงินคุณภาพสูง LBMA สมาคมทองคำประเทศอังกฤษ เปิดบัญชีซื้อขายง่ายใช้เพียงบัตรประชาชน 1 ใบเท่านั้นครับ น้ำหนักสุทธิ 1 กิโลกรัมครับ ซื้อแล้วไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน เรามีบริการโบวินวอลครับ ซื้อแท่งเงินแล้วจัดเก็บไว้ที่บริษัท มีมาตรฐานปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นครับ มั่นใจเชื่อถือได้ครับ บริษัททำธุรกิจนำเข้าส่งออกเม็ดเงินมาแล้วกว่า 20 ปี บริษัทอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอัญญธานี มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง เรามีสาขาน้องใหม่นะครับ ร้านลักเจมที่ศูนย์การค้าริเวอร์ไซด์พลาซ่าชั้น 1 นั่นเองครับ อยากชมสินค้าจริงนะครับ สามารถเข้ามาชมได้ที่บริษัทนะครับ Bowin Silver หรือหน้าสาขานะครับร้านลักเจมที่ริเวอร์ไซด์พลาซ่าได้เช่นกันครับ